เคล็ดลับเฮ็ดให้หมูสดๆ น้ำแข็งบ่ละลายง่าย กะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน มื้อนี้แม่ปังกะ จะเก็บหมูสดๆ แช่ถังน้ำแข็งก่อนนะจ้า วันนี้ก็สิมาเก็บเนื้อหมูสดๆ นะคะ จะมาใส่ถังน้ำแข็งนะจ้า วันนี้ก็สิเอาเกลือหว่านใส่น้ำแข็งเนาะจ้า เพื่อบ่ให้น้ำแข็งละลายง่ายค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าน้ำแข็งละลายง่ายกะบ่ไหวเนาะค่ะ ค่าน้ำแข็งทุกมื้อนี่ก็แพงเนาะ เนื้อหมูก็จะเฮ็ดเป็นโล ครึ่งโล เพื่อลูกค้ามาจั่งบ่เสียเวลาตัดให้เพิ่นยากเนาะจ้ะ วันนี้ก็สิเอาน้ำแข็งโปะจ้ะ ถ้าเฮ็ดแบบนี้ไว้กะ น้ำแข็งก็จะอยู่ได้ 3-4 มื้อค่ะพี่น้อง จะบ่ละลายง่าย หมูก็จะสดค่ะพี่น้อง ถ้าใส่ตู้ฟรีซไว้แบบนี้กะ หมูมันจะบ่สวยค่ะพี่น้อง หมูจะออกเป็นเนื้อช้ำๆ ดำๆ คือจั่งหมูบ่สดนี่เนาะ ฟรีซไว้แบบนี้ก็เลยหาวิธีแช่แข็งใส่ถังน้ำแข็งแบบนั้นดีกว่าค่ะพี่น้อง พ่อค้าเอาของมาส่งเมื่อกี้นี่ค่ะ อันนี้หมูนุ่มค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ลูกชิ้นปลา เตรียมเอาของเก็บเข้าตู้ก่อนจ้า เอาไว้ขายยามมื้อแลงเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ไปเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ